ปลาหมอสองตัวเลย
<laughs> ได้แล้ว
ปลาหมอสองตัว
ปลาหมอสองตัว อ้อมอะไรมาใส่
แดงผมโยนไปเด้
ลงมาดิ
ไม่เอารถ รับนะ
อย่าเพิ่งเฮือ
<laughs> ได้สองตัวแล้วครับปลาหมอ เดี๋ยววันนี้
แหขาด แหขาดเจ็ดรู
มาดูพวกนานาแก มาหว่านแหวันนี้ลงหนอง
ได้สักสี่ห้าตัวเปล่าไว้ตะกิ้วใหญ่
เอาสักชาหนึ่ง ได้ไหม
ถุงแหงเอาลูกคอกไอ้
ว่าลูก
เออ
ว่าน้อยชะโดเลย
เอาชะโด
เอามาเดี๋ยวกระโด
<laughs>
เอาแต่ของ ทะเล โม
เอาแค่ปลาหมอก็ได้ละ
ของทะเลนี่เก๋
เออเฮอ
เราหากินแค่นี้พอ
พอถอดยังไง
บ้า เอาจริงนี่เว้ย
พอถอดยังมาเอามาไว้น้ำเอา เคยหวงไหมว่านี่ปลาซิวนี่กูได้ปลาซิวตัวหนึ่ง
เขาก็หมุน
บ่รอด
อากาศร้อนครับวันนี้บ่ายๆ
จิโต้อีกไหมวันนี้
ดูว่า นานาเขาจะได้ไหม
โอ้
โอ้โหนู่นนู่นได้แล้วครับนู่น
หมุดกำในหนึ่ง
<laughs>
เฮ้ย
โอ้โหนู่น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 
เว้ย ได้ปะนินไหม
เดี๋ยวต้องดูผลงานตอนขึ้นมาดูผลงานกันหน่อย
ให้นบยกโซ่
มึงจะเคยเห็นเนี่ยมันเห็นทุกตะเกียวนี่
<laughs>
แดงแดงนบยกโซ่แดง
โอ้นู่นนู่นนาก็ได้เยอะเลย
โหดยังไงน่ะ
เออ
โมจะนอนหลับทับติดกับตัว
แหขาดเว้ย เอาอย่าปหมออีก เอาไว้แหกูนี่ทำไมได้แต่ปหมอวะ
หวานปลาหมอเนี่ยมันดีเนี่ย
เว้ยปลาหมอพี่หายปลาก็ดีนะ ดิ่นกระดึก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 ดึกอยู่ตัวป้า แล้วก็ดีเลยนะ โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวออกมึงจิ ด่วนก่อไฟพูดเลยได้ปลากระดีเลย
เลยน้อยนี่
แต่ปลากระดีทั่วเดียวเลย
เรืออีโปง นาก็พายเรืออีโปง
ป๋า
มีเด็กมีดักแล้วเว้ย
ชา
โอ้ปลาชะโดปลาชะโด เดี๋ยวจะใหญ่เบ็ดอีก ใหญ่เบ็ดมาตรงนี้เนี่ย มันก็หว่านแหเนี่ย กวนเนี่ยมันจะมีปลาไหม
โอ้
อุ้ย ใหม่เลย โอ้ยโคตรมาปวดอ้อยแกปลาก็ดีกันเว้ย
ปลากระดีอีกแล้ว
แหเรานี่เหยาแต่ปลากระดีนี่เว้ย หามันขังแค่นี่แหละหมานดี
พูดยัง ไปยัง พูดไปยัง ยัง
โอ้ได้กิ่งไม้
มีแต่ใหม่
เดี๋ยว มาไม่ได้ยายสวย
เอ้ยขอบไอ้โป้งด้วยเหรอ
ปลากินได้ปลากินขี่ของเลย
กูครอบไอ้โป้งนี่ ครอบไอ้โป้งเจ้าของ
ถ้าปล่อยผมยี่ได้กำมังอยู่ ได้กำมังกับซ้ำ เฮ้ยมันดึกๆมันทำรถตายนะมันดึกๆยังกี่
มันครับนานาเข้า
ไปไหนเลยดึกๆนี้
หวานได้แล้ว โอ้โห
โอ้
ได้ไหมนะ <laughs>
โห มันโหลดเหนี่ มันดึกๆๆๆก็ว่าไม่ได้แล้ว ว่ากำมังอยู่แต่ฟัง
แดดมันร้อนมากแดดจ้า
เห็นไหมรุดเลยเห็นไหม ทางเขาบอลโถนะเห็นไหมนะ นานมันกลมอยู่เลย โอ้เนี่ยดึกใจจริงนะ มีดันเนี่ยบอลไป นั่น
นี่คือวิธีหากินแบบว่างๆก็ มาหว่านแหมา หาปลากินนะฮะ ชุบลงอีกแล้ว
เป็นภาษาแหแบบบอก สาย
เพราะมันมีแหล่งน้ำประจำหมู่บ้านอะไรแถวนี้ฮะ
เก๋ลืมไปเลย
ชาวบ้านก็มาหาอยู่หากินอะไรแถวนี้ได้ ได้ปลาได้อะไร เป็นวิธีการดำเนินชีวิต
นี่ทำสูตร
แบบบ้านๆนะครับหาอยู่หากิน
กันหนึ่งกันหนึ่ง
เชื่อ
ได้จริงเลยเนอะนิดหนึ่ง
เอ้ยขอบก็แล้วอะไรก็แล้วเห็นนายหยิกอยากเลย ลุยถ้วย
<laughs> เลยเท่ยไม่ได้เลย